เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมพัดในหน้าซิ่งนะครับขับไปคุยไปนะครับกับพัด เมื่อกี้เพิ่งไปเปิดบ้านให้ลูกค้ามานะครับ ให้ลูกค้าดูมาก็ ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยตามผลที่หลัง แต่วันนี้ที่จะมาแชร์นะครับ ที่จะมาแชร์ก็คือ ซับแรกนะครับคลิปวิดีโอแรกที่ผมโพสต์ไปนะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่อง เราควรจะรีโนเวทบ้านก่อน ถึงจะประกาศเช่าหรือว่าประกาศให้เช่าเลย แล้วค่อยมารีโนเวททีหลังนะครับ ที่ผมบอกว่าที่ผมแนะนำนะครับ ที่ผมแนะนำว่าคือให้ ประกาศเช่าไปเลย นะครับแล้วค่อยมาทำทีหลังตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ปิดจ็อบได้นะครับ บ้านหลังนั้นที่ถ่ายให้ดูคลิปแรกนะ ใช่ก็มีเขาวางมัดจำมาแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขา จะเข้าอยู่กลางเดือนหน้า เราก็จะมีเวลาอีกประมาณ 20 วันเนี่ยในการที่เข้าไปรีโนเวทบ้าน นะครับ ซึ่งทางเจ้าของก็บอกมาแล้ว ซึ่งผมก็ถามแล้วว่าตั้งบัตเจ็ตไว้ประมาณเท่าไหร่ ก็ คิดว่าในสิ่งที่ลูกค้าต้องการกับเงินที่เจ้าของบ้านยอมจ่ายเนี่ย มันพอดี มันโอเคนะผมว่าคุมงบอยู่แน่นอนนะครับ นี่แหละครับ คือแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าของผมเนี่ย มันถูกต้องนะ ซึ่ง อย่างบ้านที่มีค่าเช่าสูงๆเนี่ย ที่เคยเจอมานะครับ ก็ควรจะทำให้เรียบร้อยนะ เพราะว่า ค่าเช่าสูงๆเนี่ยคนที่เช่าเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาทำอะไรเพิ่มละ คืออยู่ในค่าเช่าที่อยู่ในระดับที่แบบว่าเงินไม่ใช่ปัญหา ตรงนั้นน่ะคือบ้านน่ะควรจะดีพร้อมอยู่เลยนะครับ แต่ถ้าบ้านที่ค่าเช่าไม่ได้แพงมาก นะครับ ยังต่อรองกันอยู่ที่หลักพันอะไรอย่างเงี้ยไม่กี่พันหลักร้อยหลักพันเนี่ย อันนี้ผมแนะนำว่า ให้ลองให้ลูกค้าเข้ามาดูก่อน ทำบ้านให้มันแบบไม่น่าเกลียดอะไม่น่าเกลียดจนเกินไปเข้าไปแล้วหันหน้าหนีอะไรเงี้ยคือเข้าไปบ้านโล่งๆดูแบบมันโอเคอะแค่แบบนิดๆหน่อยๆที่ยัง ไม่ต้องทำอะเอาแค่นั้นพอ นะครับ ยังไม่ต้องแบบโหทาสีใหม่ทั้งหลัง ต้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหลัง อะไรอย่างเงี้ยถ้าสำหรับ คนที่มีบัดเจ็ตน้อยๆหรือว่าไม่อยากไป หมดเยอะนะครับ ค่าเช่าแบบเอาไม่ถึงหมื่นอะผมว่าต่ำกว่าหมื่นอะ ผมว่าใช้ ตามสูตรผมน่าจะพอผมว่าโอเคแหละ นะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ครับ ก็ลองดูนะครับลองเอาตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ ตอนนี้นะครับตลาดเช่านะสำหรับผมนะผมไม่ได้เล่นคอนโดนะครับสำหรับบ้านเนี่ยตลาดเช่าบ้าน ยังมีความต้องการอยู่นะครับ เยอะด้วยครับ วันนี้นะครับวันที่25เมษาเนี่ยโอ้ วันที่25เมษาเนี่ยวันนี้วันเดียวนะครับมีลูกค้าโทรมา น่าจะประมาณ15สายนะครับ หาบ้านนะครับ บ้านเพียวๆเลยคอนโดไม่มีเลยเอาคอนโดมีสายหนึ่ง พอดีเป็นคอนโดที่ผมเล่นอยู่ผมเล่นแค่แท่งเดียวโครงการเดียวนี่แหละ ใน15สายอ่ะมีคอนโดแท่งเดียวนอกนั้นบ้านหมดเลย นะครับ ส่วนใหญ่ก็สายจะแน่นๆช่วงวันเสาร์อาทิตย์แล้วยิ่งปลายเดือนเนี่ยโอ้โห จะประมาณนี้แหละ นะครับก็ลองดูครับลองดูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค เอาไว้ คลิปหน้านะครับถ้ามีอะไรดีๆจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ โอเคงั้นแค่นี้กันนะครับบ๊ายบาย